เป็นภารกิจหนึ่งวันของผมนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางออกมานำพระมาส่งให้กับลูกค้านะครับ ก็ประมูลพระจบไปวันจันทร์นะครับ วันอังคารวันพุธก็ต้องมีบางครั้งนะครับ มีวิ่งออกมาส่งพระให้ลูกค้าด้วยตัวเองครับ ลูกค้าบางท่านก็บอกว่าอยากเจอคุณเอ็ม ผมก็ถ้ามีเวลานะครับ ผมก็เดินจะเดินทางนำพระมาส่งให้นะฮะ ก็อย่างวันนี้นะครับ มานัดคุณพี่ไว้ที่โฮมโปรนะฮะ ก็เอาพระมาส่งลูกค้า เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายก็จะออกไปเช่าพระนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะว่าเดี๋ยวผมจะไปเช่าพระที่ไหนแล้วจะได้อะไรนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่ผมนำพระส่งให้ลูกค้าเสร็จนะฮะ ก็ภารกิจวันนี้นะครับ ก็ต้องเดินทางไปเช่าพระนะฮะ ซึ่ง เจ้าของพระเนี่ยอยู่ปทุมนะฮะ แล้วก็บอกว่าไม่สามารถเดินทางมาได้ ผมดูแล้วเออวันนี้ผมว่างนะครับ ผมก็เลยเดินทางไปหาเจ้าของพระนะครับ วันนี้ก็มีนัดรับเช่าพระนะฮะ ก็เป็นภารกิจหนึ่งวันของผมนะครับ ช่วงเช้าตื่นมานะครับ ก็จะเช็คไลน์ก่อนนะฮะ ดูว่ามีใครส่งพระมาปล่อยหรือเปล่านะครับจากนั้นเนี่ยช่วงเที่ยงนะครับ ก็ดูว่ามีลูกค้าเนี่ยจะนัดเจอไหม จะให้ผมนำพระไปส่งให้ไหม หลังจากนั้นก็จะมาดูว่าลูกค้าท่านไหนที่มีนัดกันจะไปเช่าพระ ผมก็จะเดินทางไปนะ บางคนถามว่ามีไหมเดินทางไปเช่าพระแล้วไม่ได้พระ มีนะครับ หลายครั้งมากที่ผมนัดเจ้าของพระมาดูนะครับ แล้วก็ไม่ได้เสียกันนะครับ ด้วยเรื่องของบางครั้งเนี่ยพระอาจจะไม่แท้นะฮะ แล้วก็ในบางครั้งเราอาจจะราคาอาจจะไม่ได้กันนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเรทราคาพระของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยใช่ไหมครับ คือบางพี่ๆบางท่านส่งพระมาดูเนี่ยสภาพพระอาจจะไม่ได้สวยนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเรทราคาสูงไป ก็ต้องบอกว่าเราเช่าไม่ได้จริงๆฮะผมจะเช่าพระตามสภาพพระนะครับ จะไม่ได้เช่าตามเรทราคาพระองค์นั้น พระหนึ่งองค์นะครับ
Okay.
ก็มีราคาตั้งแต่ หลักหมื่นยันหลายๆหมื่นนะฮะถ้าสวยเนี่ยก็สามารถเช่าได้หลายๆหมื่นนะครับ แต่บางองค์เนี่ย สภาพหย่อนนะครับ เราก็ต้องเช่าในเรทราคาที่ลดหย่อนลงมานะครับ เพราะเวลาผมปล่อยพระไปเนี่ย ผมก็จะแจ้งลูกค้าก่อนนะว่าองค์นี้นะฮะสภาพกี่เปอร์เซ็นต์แล้วโดยรวมแล้วสภาพเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าไม่สวยเนี่ยก็ราคาหย่อนลงมานะครับ ถ้าสวยนะครับก็อาจจะราคาอาจจะสูงขึ้นไปได้นะฮะก็เป็นการซื้อขายแบบตรงไปตรงมานะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเดินทางตามหาพระแท้แบบนี้นะครับ จริงๆทำได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยเราสามารถเรียนรู้บนอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็มีทำเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ เป็นคอร์สที่สอนดูพระนะครับ แล้วก็สอนการทำการตลาดนะครับในโซเชียลนะฮะ เพราะในยุคปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นยุคใหม่ละ การเล่นพระเนี่ยก็จะไปอยู่ในแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube Line หมดแล้วนะครับ ถ้าเราสามารถสร้างตัวตนนะครับในโลกโซเชียลได้นะครับ โอกาสที่เราจะได้พระแท้ โอกาสที่เราจะได้พระเยอะก็มีสูงมากๆนะครับ ผมว่ายังเป็นต้นน้ำที่ยังสามารถเข้าไปจับจองได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบครับก็สามารถติดต่อหรือ inbox มาได้นะครับ ผมมีเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ สอนดูพระสอนทำการตลาดเกี่ยวกับพระเครื่องนะฮะ โดยเฉพาะพระเครื่องสายหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็แนะนำนะฮะ ผมเชื่อว่าทำเป็นอาชีพได้นะ เพราะหลายๆคนนะครับที่ผมเคยแนะนำเคยสอนไปนะฮะ น้องๆหรือว่าเป็นเพื่อนผมนะ จะเป็นเม้งก็ดีนะครับ เป็นพีเป็นเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่จิ๊บอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งทุกวันนี้เขาก็นำไปใช้นะครับ แล้วก็ต่อยอดทำเป็นอาชีพ แล้วก็ยังเลี้ยงหาตัวเองได้ด้วยนะครับ สามารถทำได้มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะฮะ ก็ยังไงสนใจลองติดต่อมานะฮะ แล้วเดี๋ยวผมถึงสถานที่รับเช่าพระเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบนะครับ สวัสดีครับพี่โต้งครับ ก็ผมก็เดินทางมาที่ปทุมนะครับ ก็นัดตรงที่อันนี้โลตัสปทุมธานีใช่ไหมโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวดูพระพี่โต้งเลยแล้วกัน โอเคครับก็จบพี่ก็ไป หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวผมนับตังค์จ่ายพี่โต้งก่อนนะฮะโอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะวันนี้มาเช่าพระกับพี่โต้งนะครับที่ปทุมธานี เดี๋ยวอาจจะต้องเดินทางไปเช่าพระที่อื่นต่อ เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอบคุณพี่โต้งนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่เรามาเช่าพระที่ปทุมแล้วเนี่ย เป้าหมายต่อไปนะครับ ก็คือเข้าไปที่ร้านนะครับ เพราะตอนนี้มีพระเข้ามาที่ร้านนะครับ แล้วดูว่าวันนี้นะครับไปที่ร้านแล้วจะได้พระอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็เดินทางมาถึงที่ร้านแล้วนะฮะ เอาวันนี้โอ้โห พักพวกเต็มเลยนะฮะ แพนมาที่ด้านหน้าเราจะเห็นนะครับว่ามีใครอยู่บ้างนะครับ วันนี้ก็มาวันนี้มาหาประสบการณ์จริงกันใช่ไหมฮะ โอเค ก็นัดกับอาเจกไว้ อาเจกสวัสดีครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
อาเจกดูเฟซของคุณเอ็มตลอดเลยครับครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
อ๋อครับ ขอบคุณมากครับอาเจกครับ โอ้ขอบคุณมากครับ ครับเจ็บขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ โอเคครับภารกิจวันนี้นะครับหลังจากที่เช่าพระนอกสถานที่แล้วครับก็ยังเข้ามาที่ร้านนะครับก็มาดูพระเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเสร็จจากตอนนี้นะครับเดี๋ยวตอนช่วงหัวค่ำนะครับก็ประมาณสักหนึ่งทุ่มนะผมก็ต้องเดินทางไปเตะฟุตบอลนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ทำอยู่สองอย่างนะครับ
นี่
เล่นบอลกับเช่าพระนะครับแล้วก็เช่าพระกับเล่นบอลนะครับสองอย่างวนไปวนมานะครับก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับก็เดี๋ยวก็ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็สรุปวันหนึ่งนะครับผมก็ตื่นเช้ามานะครับก็เช็คไลน์ พอเช็คไลน์เสร็จปุ๊บก็อาจจะช่วงเที่ยงก็เอาพระมาส่งให้ลูกค้านะครับหลังจากส่งพระให้ลูกค้าเสร็จก็อาจจะมีออกไปเช่าพระนอกสถานที่บ้างแล้วก็อาจจะ move กลับมาที่ร้านบ้างนะครับมาดูว่ามีลูกค้านัดไว้หรือเปล่านะฮะจากนั้นก็จะไปเตะบอลนะครับซึ่งจะมีอาทิตย์ละสามวันนะฮะก็กิจวัตรประจำวันผมก็จะมีเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ติดตามกันด้วยนะฮะก็ใครมีพระอยากส่งมาปล่อยให้ผมเช่าบูชาก็สามารถส่งมาที่
Okay.
Line แอท ไซน์ เอ็ม หัตถ์เทพนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Wow.
Burning tires in a stolen car. I fucked up so bad outside the bar. Heading out as far away I can. Heart is pounding, got so damn out of hand. Doing ninety through the city.